สวัสดีค่ะ มาพบกับป้านิดหวยฮานอยสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ 20 เดือน 12 กันเลยเนาะ งวดที่แล้วใครโชคดีบ้างเอ่ย เข้าไป 42 สำหรับตัดเล่นที่ป้าให้ 3 ตัวนะคะ ตัดเล่น 42 ก็จะได้นะคะ ดีใจกับสมาชิกที่ได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราก็มาพบกับตัวเลขเด่นสำหรับป้าคัดมาให้กันเลยนะคะ 2 ตัวเด่นวันนี้ก็มี 44 41 07 27 นะคะ มีเลขแค่ 4 ชุดนะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยเนาะสำหรับ 3 ตัวเด่นวันนี้ที่ป้าคัดมาให้ก็จะมี 2 4 6 8 1 9 แล้วก็ 422 นะคะ นี่คือลาวพัฒนาประจำวันที่ 20 ยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามป้าและคอมเมนต์มาพูดคุยกันกำลังใจกับป้าด้วยนะคะ คลิปป้าไม่ได้ยาวเลยเนาะไงก็ช่วยดูคลิปของป้าหน่อยนะคะ แต่วันนี้ป้าจะลงช็อตลาวเป็นตัวเลขเด่นของป้าอีกหนึ่งตัวนะคะ ประมาณสายด่วนประมาณสัก1 ทุ่ม ส่วนฮานอยก็ถ้าใครฟังอยู่ก็คลิปฮานอยป้าอาจจะลงช็อตให้เป็นตัวเดียวให้ไปตัดเล่นทั้ง3นอย สักประมาณบ่าย 3นะคะ น่าจะทันเนาะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าด้วยขอบคุณค่ะ